กินแล้วก็เผ็ด
นี่จับใส่ให้หมด มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะ
การแพ้แม่งแล้ว เช้ามา
น้ำพอน้ำมันใสเริ่มละเริ่มเอาละ สองตัวสองตัวอีกปะเฮ้ยสองตัวอีกแล้ว ไอ้ยายโบกหงายท้องเดี๋ยวยายหงายท้อง ยายปวดนะ โอ้สองตัว แสดงมันเข้าหลายตัวเนี่ยแม่เนาะ กินช่วงเย็นน่ะ ปลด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  นี่ตัวนี้ตัวใหญ่แหมดูท่าจับปลาเลย อ๋อดิ้นดิ้นดิ้น เรียบร้อยเบ็ดหัก ยังมาเนี่ยมันเอาใหม่มันเอาใหม่ ใหม่แล้วน่ะ
ปากส้มหลายตัวเลย
ไม่ปากสีส้มเมื่อก่อนมานี่อยู่กลางอยู่ที่เกาะตกอยู่ตอนตกที่เกาะ มันก็ไม่สีมันไม่ส้มเลยแม่ทำไมอยู่ฝั่งทำไมมันสีส้มอ่ะ
ก็ไม่ได้สังเกต
หรือไม่สังเกตด้วยเหรอมั้ง เดี๋ยวกุ้งครับ ไม่ได้ไปไหนตกปลาอยู่บนบ้านกัน นะครับ ชีวิตคนริมน้ำ เบ็ด มันง่ายๆนะครับเบ็ดสองตา ตัวไซส์สวยๆ ครับ มัดเบ็ดไว้ เดี๋ยวมันขาดจะได้ไม่ ม้วนม้วนม้วน มาอีกแล้ว
ใหญ่เรื่อยๆเลย
ฮะ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เขี่ยเหยื่อมันออกก่อนมองไม่เห็นเดี๋ยวก็ดึงเบ็ดขาดปากมันเล็กต้องใช้ ที่เราใช้เบ็ดเล็กเพราะอะไรเพราะปากปลาพวกนี้มันจะเล็กนะครับ เพื่อความเฉียบ กลืนง่าย ให้มันโดนเบ็ดที่ ชีวิต สีคนริมเลก็แบบนี้แหละ ดีแค่ไหนแล้วมีปลาตก
ที่อยู่นู่น ใครมายุ่ง
ลงมา ยิ่งช่วงเย็นในน้ำเยอะเท่าไหร่ยิ่งเข้ามาใกล้ปลา โดนไหม เรียบร้อย
ไม่
ไม่โดนอีก นี่สองตัวมาแล้วอุ้ยมาฝั่งนี้ไซส์ใหญ่ว่าตอนเย็นฮะ ให้แม่ปลดดิ แพ้กุ้ง
ปล่อย
ฮะ
ปล่อย
ปล่อยไว้ในกระบะนั่นแหละไอ้ตะกร้านั่นแหละ ลูกชายแพ้กุ้งตกได้แต่ปลดไม่ได้อะ ให้แม่มาปลดอะ <laughs> ตุ๊บ ปลดก่อนครับปลดก่อน นี่มันต้องกินอย่างนี้กินตอนเย็นอย่างนี้
โอ้กินกระโดดเลยอ่ะ
เข้าคู่ มาอย่างนี้มันตัวมันใหญ่ปลดเรียบร้อยแล้วครับตัวใหญ่ เฮ้ย เนี่ยต้อง อันนี้มันไม่มีจุดอันนี้มันจะเป็นอันนี้ป่ะตัวเมียป่ะ
ไซส์ที่หนูตกเลยอ่ะ กำลังโต
มัน ไม่มันไม่มีจุดอ่ะ
มันตัวเล็กกว่าที่หนูได้อีก
ใช่ป่ะ ไม่มันไม่มีจุดนะเดี๋ยวไปเอาตัวนั้นมาดู
กัน
นี่ไงมันมีจุดนี่ มีอยู่จุดดำๆอยู่4 จุด แต่ตัวนี้มันไม่มีเห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นแถบเงินยาวเลยไหม ใช่ปะ แถบเงินยาว นะครับ มาไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ตัวนี้นี่ยาวๆเนาะ นะครับใครรู้ตัวผู้ตัวเมียเม้นใต้คลิปมาด้วยนะครับนะ ไม่เคยสังเกต ผ่ามันไม่เคยเจอไข่เราก็เลยไม่รู้นะครับ เวลาทำไม่เคยเจอไข่เลย นะครับตัวใหญ่นะ ถือว่าใหญ่นะ นี่ไส้มีกำลังกิน ปลาข้างกระจก ตับเต่านะครับบางคนก็เรียกข้างกระจกบางคนเขาก็เรียกตับเต่า เนาะ
หลายตัวแล้วอ่ะ ยายยังไม่ได้สักตัวเลย
โยนมา ปลาเข้าช่วงเย็นนะ
โหยายนึกว่ามันจะไปกินที่บ้าน
ขึ้นมาแล้ว อ๋อกันตกใช่ไหม ตกไปหลายตัวเลย นะ กันตก วันนั้นตกไปหลายตัวโอ้ย ครีม คนทางบ้านในอิจฉาบอกโอ้ยอยากจะไปตกด้วยจัง บ้านริมเลอย่าให้ทำอะไรเนาะ อยู่ใกล้น้ำ
คุยอ่ะ
ปลาน้ำไม่หาปลาหรอ
กินแล้วก็เผ็ด
นี่จับใส่ให้หมด มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะ
การแพ้แม่งแล้ว เช้ามาชนะ
น้ำพอน้ำมันใสเริ่มละเริ่มเอาละ วันนั้นมันดิ้นเนี่ยมันดิ้นดิ้นดิ้นเนี่ยมันหลุดบ่อยวันนี้เขาเปลี่ยนแผนเอาตะกร้ารองรับเลยหัวดีหัวดี วันนั้นตกน้ำโอ้ยโอ้ย ให้ตากล้องปลดได้ไงปลดแล้วใครจะถ่ายทอดให้ผู้ชมทางบ้านเขาได้เห็นเราว่าเรามาตกปลา ตกจริง ไม่ใช่ไปซื้อที่ตลาด
ปลาสดๆเลย
ตกจริงยามเย็นๆเข้ามา โดนโดนโดนระวังโดนโดนโดน ติดเชือกวะ ไปโดด เรียบร้อย นี่ได้มาสองตัวสองตัวปะเฮ้ยสองตัวอีกแล้ว ไอ้ยายโบกหงายท้องเดี๋ยวยายหงายท้อง ยายปวดนะ โอ้สองตัว แสดงมันเข้าหลายตัวนี่แม่เนาะ กินช่วงเย็นน่ะ
จะได้ไหมวันนี้ ลวกเลยลวกหัวลวกหางเลย ลวกหัวลวกหาง
เอาครีมป่ะ
ไปอยู่ไหนไม่รู้ตามองไม่
แมวอีกแล้วนะ
ก็แม่มองไม่เห็นเบ็ดอะ
มาทีละสองทีละสองแบบนี้เร็วดิ
นั่นตัวใหญ่ๆนะพันกับแม่มึงเลยอ๋อ
โดนอีกแล้ว ลองใส่ถังเลยว่าเป็นมวยเป็นมวย ตะกร้าจะตื้นไปเปล่า กันนะครับกันตกน้ำ วันก่อนนะโหตกน้ำกันว่าเล่นเลย ยกโชว์แล้วก็ตกน้ำ กินช่วงเย็นนะ อย่างงี้ ไซส์สวยอยู่
ยายกับ
โยนใหม่โยนใหม่โยนใหม่ เข้ามานู่น โดนปะ โดนโดนโดนเกี่ยวเกี่ยว
โอ้ แม่มึงยกไม่เคยมองเลยอะ
เกี่ยว วัดอย่างเดียว เฮ้ยวันนี้มือขึ้นน่ะ วันนี้มือขึ้นนะ
ช้านั่งอิจฉาไอ้การอยู่
นั่งหน้าหยิกแล้วพ่อแม่
เออ
นั่งมองดูตกปลา
ไอ้นี่ไงที่เขาตีคันเบ็ดไม่ออกอ่ะ
โอนให้แล้วนะ
ครับกำลังมัน
โอนตอนไหน
กินฝั่งนี้
ทั้งหมด 2,930 บาทครับ
เก็บอยู่
2,930
เรื่องตกปลาไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยอ่ะ ตกไป กับข้าว นี่จับใส่ให้หมด